สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยจะพามาทำปุ๋ยใช้เอง นอกจากจะประหยัดแล้ว ยังช่วยให้พืชผักแข็งแรง เจริญเติบโตได้ดี ใบเขียวสมบูรณ์ ช่วยเร่งการแตกยอดแตกใบใหม่ ดูผักกวางตุ้งของแม่อ้อย ตัดไปกินแล้วก็ยังงอกใบใหม่ ให้เก็บไปกินได้เรื่อยๆ ส่วนผสมของปุ๋ยก็จะมี รำ1ส่วน แกลบเก่า3ส่วน แม่อ้อยเก็บมาจากคอกไก่ ขี้วัวแห้งหรือปุ๋ยคอกก็ได้ ใช้3ส่วน เทส่วนผสมทั้ง3อย่างลงไป แม่อ้อยทำทีละน้อยๆ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้ดี ได้ง่าย คนให้ส่วนผสมกระจายเข้ากัน จากนั้นใช้หัวเชื้อ EM ประมาณ 3-4 ฝา ต่อน้ำ 4 ลิตร คนให้เข้ากัน แต่ถ้าไม่มีใช้น้ำหมักหรือหัวเชื้ออะไรก็ได้ที่มีจุลินทรีย์ สามารถใช้แทนกันได้ เทราดให้ทั่ว แล้วพลิกด้านล่างขึ้นมาด้วย เพื่อให้น้ำ EM หรือน้ำหมักราดโดนทั่วทุกพื้นที่ของปุ๋ยจริงๆ เมื่อขยำดูจะรู้สึกเริ่มเกาะตัวเป็นก้อนๆ เสร็จแล้วคลุมปิดด้วยกระสอบ เพื่อป้องกันแมลงหรือสัตว์ชนิดอื่นเข้าไป นำไปเก็บในที่ร่มไม่ให้โดนน้ำฝน ผ่านไปประมาณ 7-10 วัน มาเปิดดูกัน สังเกตดูจะเริ่มมีราเขียวๆเกาะ แสดงว่าใช้ได้แล้ว เราก็จะเกลี่ยๆออกเพื่อระบายความร้อน ตากแดดหรือผึ่งลมทิ้งไว้ ประมาณ1วัน ก็นำไปใช้กับพืชผักของเราได้เลย ดูนี่ค่ะ บีบเบาๆ เนื้อปุ๋ยก็ยุ่ย เปื่อย ย่อยสลายดีมากๆ ปุ๋ยตัวนี้ทำง่าย ใครๆก็ทำได้ นอกจากจะประหยัดแล้ว ยังช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชผักใบเขียวสมบูรณ์แข็งแรง ช่วยเร่งการแตกยอดแตกใบใหม่ ดูผักกวางตุ้งพวกนี้แม่อ้อยตัดไปกินหลายรอบแล้ว เมื่อใส่ปุ๋ยนี้เข้าไป ก็แตกยอดแตกใบใหม่ ให้ได้เก็บไปกินได้อีก หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ